อันนี้ตั้งแต่เทพวันอาทิตย์ เทพวันจันทร์ เทพวันอังคาร เทพวันพุธ เทพวันเสาร์ เทพวันพฤหัสนะฮะ ทุกๆประตูนี้ก็จะเป็น เทพทั้งหมดเจ็ดวันเลย แล้วก็มีพระราหูด้วย เราก็มาร่วมทำบุญร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเนาะ ผมก็เหมือนเป็นตัวแทนทุกๆท่านที่สำหรับใครที่ไม่มีเวลามาทำบุญทำกุศลก็ให้อนุโมทนาร่วมกันนะ จะมุมพาทุกท่านชม รอบรอบโบสถ์เนาะ นี่ มีรูปปั้น สวยงามมากครับ <laughs> โอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเคนเก้านิ้ว นะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาส มาร่วมบุญร่วมกุศล มาปิดทองไหว้พระ ณวัดปริวาสราชสงครามนะครับ อยู่ในแขวงบางโพงพางเขตยานนาวากรุงเทพมหานครครับ หรือว่าง่ายๆก็คือแถวแถว ย่านพระรามสามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะ เล่าประวัติวัด คร่าวๆให้ฟังเนาะ วัดปริวาสราชสงครามนี้เป็นวัดราชครับ สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในแขวงบางโพงพางเขตยานนาวากรุงเทพมหานคร ปัจจุบันวัดปริวาส มีแหล่งท่องเที่ยวภายในวัดมากมายที่ขึ้นชื่อ ระดับประเทศนะครับ เช่น โบสถ์ประติมากรรมเนี่ย ปูนปั้นเบญจรงค์โดยเป็นงานศิลปะนานาชาติร่วมสมัยประกอบด้วยภาพเทพเจ้าเทวดานางฟ้ายักษ์ มารสรรพสัตว์ต่างๆจนถึง ตัวละครสำคัญสำคัญเช่นในเรื่องรามเกียรติ์สามก๊กมังกรหยกคาวบอย ไวกิ้งกษัตริย์อาเธอร์ฟาโรห์ซามูไรอินเดียแดงอันนี้ก็คือแบบ พอคร่าวๆของอวัดปริวาสราชสงครามนะครับ อันนี้ก็ อยู่ในช่วงแรกผมก็จะมาจุดธูปเทียน ไหว้พระกันก่อน ขอพรอะไรให้ เสร็จสรรพนะครับ อันนี้ก็ขอเชิญทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปทุกๆทุกๆอันทุกๆคลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำบุญหรือว่าที่ไหนๆนะครับที่เกี่ยวเป็นเรื่องดีๆเนาะ อันนี้ก็เป็นตัวแทนทุกๆท่านแล้วกัน จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันอ่า เห็นเขาสันนิษฐานกันว่าวัดปริวาสราชสงครามนะครับเดิมชื่อวัดปริวาส สร้างในสมัย ราวประมาณปลายกรุงศรีอยุธยาหรือง่ายๆก็คือ ประมาณต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับอันนี้เป็น เดิมเป็นเพียงแค่สำนักสงฆ์หรือวัดเล็กๆอยู่กลางสวนนะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างเนาะไม่ทราบนามผู้สร้าง พอต่อมาในสมัยรัชกาลที่สอง สามมีหลักฐานว่าพญาเพชรพิชัย หรือว่าเกตอะไรนะครับ และพญาราชสงครามที่นามชื่อเล่นว่าทัด ร่วมกันเป็นแม่กองงานได้รับมอบหมายในการสร้างพระนครเขื่อนขันหรือว่าพระประแดง รวมถึงวัดต่างๆ หลายวัดเช่นวัด ไพชยนต์ พล พลเสพราชวรวิหารและวัดโปรดเกตเชษฐารามถ้าเกิดอ่านชื่อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า ข้อมูลนี้ผมก็นำมาจาก Google เสิร์ชหาดู <laughs> อ่านดูให้ท่านผู้ฟังได้อ่านเหมือนกันเผื่อแบบใครขี้เกียจหาว่าเออ ประวัติวัดที่นี่เป็นอย่างไรความเป็นมาเป็นยังไงอันนี้ผมก็มาอ่านให้ทุกท่านได้ฟังกันเนาะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ และจึงเห็นว่ามีวัดปริวาสที่อยู่ริมฝั่งตรงข้ามอ่าอยู่ฝั่ง ตรงข้ามแม่น้ำที่มีสภาพทรุดโทรมจึงได้นำวัสดุที่เหลือ มาทำการบูรณะใหม่จนสวยงามแล้วก็ตั้งชื่อว่าวัดปริวาสราชสงครามตามบรรดาศักดิ์ของท่านลงท้ายชื่อวัดนี้ด้วย อันนี้ก็คือคร่าวๆเนาะ และอันนี้ก็พาทุกท่านมาชมภาย ภายในนี้ อันนี้เขาก็จะมีรูปปั้นของพระพุทธรูป นะครับ ทุกทิศเลย อันนี้ประตูอันนี้น่าจะเป็น อันนี้ครึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นอะไรนะ แต่ว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในประตูเนี่ยก็คือมีตั้งแต่เทพวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลย แล้วก็มีพระราหูรอบทิศด้วย เนี่ยมาชมบรรยากาศข้างใน วัดกันในที่เขามา มากราบมาไหว้กันมาจุดธูปจุดเทียนกันนะครับ อันนี้ก็คือผมก็ลืมเนาะ ลืมถ่ายบรรยากาศที่ข้างในกว่านี้อีกก็จะมี การให้ อาหารปลาด้วย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ไปถ่าย ลืมครับลืมครับไม่ใช่อะไร <laughs>
อันนี้เป็นจุดแรกเงินเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ แลกเงินครับ
ก็
แล้วก็จะ
เป็นวัตถุมงคลของวัดปริวาสนะครับ
ให้บูชาเช่าเครื่องรางของขลัง แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ
เวลาเปิดก็ประมาณแปดโมงเช้าเวลาปิดถึงหกโมงเย็น
เสือหลวงพ่อวงอันนี้ ถ้าถ้าผิดพลาดเรื่องข้อมูลก็ต้องขออภัย
ใครที่จะสนใจ
อันนี้ไม่ได้
เช่าวัตถุมงคลได้ก็เชิญนะครับ
ไม่ได้สันทัดเลยนะฮะ แต่แต่ผมเคยได้ยินอยู่ เคยได้ยินอยู่ว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อเครื่องรางของขลังที่เกี่ยวกับเสืออะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจว่า
นี่
เป็นตะกรุดหรือว่าเป็นอะไรนะครับ
บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เนี่ยฮะ อ่า แล้วทีนี้ก็ พาทุกท่านมาชม ประติมากรรม อ่าเกี่ยวกับโบสถ์ ที่ ผสมผสานศิลปะต่างๆ ที่มีอ่าเกี่ยวกับเนื้อหารามเกียรติ์สามก๊กอะไรต่างๆ ในนี้นะฮะ อยู่รวมๆกัน เขาสร้างมาได้สวยมากๆเลยนะครับ คือแบบ พอได้ได้เข้าไปแล้วก็คือขี้เกียจออกมาแล้ว สวยจริงๆฮะ เดี๋ยวดูรอบๆนะครับ แล้วก็จะมีภายในให้ดู ทุกท่านเคยมาไหมครับที่วัดปริวาสแห่งนี้ ที่พระรามสาม อ่าถ้ายังไม่เคยมาแนะนำมานะครับ สวยดีครับเนี่ยฮะ อันนี้เออข้างๆเขาน่าจะยังสร้างไม่เสร็จ เนี่ยครับ อันนี้คือแค่ทางเข้าเนาะ คือเขาแบบได้วิจิตรงดงามมากเลยนะครับ คือช่างศิลปะ โอ้โห งานเขาเนี้ยบจริงๆนะครับ เก็บรายละเอียดนี่ทุกเม็ดเลย ผมว่าให้ทุกท่านมาเห็นด้วยตาดีกว่า ของจริงนี่คืองามกว่านี้เลย อันนี้ก็พาทุกท่านเนี่ยเข้าเข้าไปในทางโบสถ์เนาะ นี่ นะบนเพดานใช่ไหมฮะเขาเรียกบนเพดาน <laughs>
ข้างในโบสถ์นี่สวยมาก สวยจริง สบายใจ ที่บนเลย จะมุมพาทุกท่านชม รอบรอบโบสถ์เนาะ นี่ มีรูปปั้น สวยงามมากครับ <laughs> โอ้โห